เด็กชายพานุนะลูกชายป้าวันนี้ ไปทำอะไรมา
ไปตัดต้นไม้มา
อยู่ไหน
อยู่โรงเรียนโรซา
อยู่โรงเรียนโรซาวันนี้อยู่โรซาทั้งวันเลยงานของใครอ่ะ
งานของ ป้า
ของใครนะ ป้าปอลุงตู่
ป้าปอลุง ตู่
ลุงตู่ใช่ลุงตู่นายกป่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่อ่ะ เป็นไงเก็บงานให้ป้าปอเรียบร้อยไหม
ค่ะ
วันนี้เราอยู่กันที่นี่ครับออฟฟิศนะฮะวันนี้ผม เป็นพ่อเขาแหละ ก็ทำงานทั่วสารทิศเหมือนกันวันนี้อยู่ทุกที่ นะครับแล้วก็ได้ทำงานได้มองได้เห็นได้ศึกษาได้รับงานมาสารพัด อยู่ที่คนนี้แหละ นะแล้วก็วันนี้บอกกล่าวกับทุกท่านว่า ภูมิใจในตัวลูกชายคนนี้ อายุ13ปีย่าง14แต่ก่อนผมไม่เป็นอะไรเลยนะ อันนี้เป็น1ในพัน หรือ1ในแสนคน ไม่ใช่1ในร้อย นะลูกชายผมคนนี้เขาตั้งใจมาก แล้วที่มาคุยนี่ไม่ได้ว่าจะทำให้ลูกผมเหลิงหรอกนะเพราะว่าเขาก็รู้ตัวเองอยู่ว่าโดนด่าประจำคืออะไรต้องรู้จักก็ ยังไงก็เดี๋ยวไปฝากติดตามผลงานเขาวันนี้ป้าบอกว่าก็ถ่ายคลิปให้ป้าด้วย เดี๋ยวป้ามาตัดต่อเอาเองก็ได้คลิปการทำงานมานะเป็นการทำงานของเขาล่ะตอนนี้เวลา 6:45 น.นะก็ บอบช้ำกันพอสมควรแล้วเรื่อง กำลังเรื่องพลังงาน แต่นอนตื่นมาเราก็มีพลังงานที่เต็มร้อย มีสมองที่แจ่มใสปลอดโปร่งเพื่อมาลุยงานต่อในวันต่อไปวันนี้เราแต่ละวันเราทำเต็มที่ไหม เต็มที่ยัง เต็มที่แต่ละวันเราทำงานเต็มที่ แล้วเราก็ กินเต็มที่แล้วเราก็พักผ่อนเต็มที่พอเราตื่นมาเราก็จะมีพลังเต็มที่เพื่อที่จะลุยต่อใครอะเสียงใครอะ ก
ไปค่ะ
งก็เข้ามาแอบฟัง นะกงออกไปแล้วเนี่ยเดินถอดเสื้อเดินไปแล้ว ก็ เลยมาบอกเล่าเรื่องราวว่า วันนี้ตั้งใจจะอัดคลิปเพื่อ เป็นการ ให้เป็นตัวอย่างแบบอย่างสำหรับเด็กที่กำลังจะเป็นวัยรุ่นก้าวสู่วัยรุ่นแล้วก็เป็น เรื่องราวไว้ให้ก้อรักได้ดูใน ปีต่อๆไปที่จะโตขึ้นไปเรื่อยๆ ว่าวันนี้ทำอะไรนะเดี๋ยวเราจะมาจ่ายค่าแรงให้ก้อรักนะกี่วันแล้วที่ป้าค้างไว้ ฮะ
เมื่อวาน
ป้าค้างเมื่อวาน วันเดียวอ่ะไหนมองกล้องนี้ โอ้ยจะหล่อแล้วเว้ย ดูดิ อุ้ยมันหล่อกว่าป้าแล้วอะ ตายแล้ว มีสาวยัง มีแฟนยัง ยัง แล้วเมื่อไหร่ยาวอะ ดู
ไม่รู้
มันหล่อกว่าป้าแล้ว เนี่ยทำงานดีๆมาที่เขาล่ะเมื่อวานไปไหน
เมื่อวาน
เอาเร็วๆ
อยู่นี่
อยู่นี่ ทำอะไรอ่ะ เฮ้ย
อ๋อเมื่อวานไปส่งแบบมา
เมื่อวานไปส่งแบบไปนั้นโอ้ยเมื่อวานโพสต์ป่ะ
โอ้ครับ
จริงๆเขามีค่าแรงของเขาอยู่ที่วันละเท่าไหร่
300
วันละ300แล้วก็
ค่าโพส
ค่าโพสต์อีก
100
100เป็นเท่าไหร่
400
เป็น400อันนี้ป้าจ่ายไป400ค่าข้าวค่าน้ำค่ากินนี่อยู่กับป้าหมดเลยนะ ทีนี้วันนี้ไปขับรถ6ล้อเหรอ
ค่ะ
เทไม้ได้กี่รถอ่ะ
สาม
3รถเหรอ ก็3รถโอเค แล้ว3รถแล้ว วันนี้ต้องได้ค่าแรงเท่าไหร่
แล้วแต่ป้า
แล้วแต่ป้าเอาจริงๆต้องได้เท่าไหร่ ก็รู้อยู่ จริงๆต้องได้เท่าไหร่
500
500โอ้โหจริงๆต้องได้500ทำคุ้มไหมล่ะเหมาะสมไหมล่ะกับเงิน500อ่ะ เหมาะสมนะ ตั้งใจนะ ถ้าป้าให้เที่ยวละพันเป็นไง เนี่ย3,000เลยเนี่ยป้าให้เลย โอ้โหวันนี้ค่าแรงวันนี้นะเนี่ยเยอะไหม ทำเต็มที่ไหม แล้วจะทำงานให้ป้าเต็มที่ไหม เราเกิดมาเพื่อเป็นผู้บริหารเข้าใจไหมที่ป้าให้ก็ไปทำงานให้ไปทำเต็มที่ให้ทำอันนี้เพื่อศึกษาดูงานและได้รู้ว่าตอนนี้คนงานเขาเหนื่อยอยู่ใช่ไหม เขาทำเนี่ยตาทันเนี่ยเหนื่อยไหม เขาควรจะได้รับเม็ดเงินเท่าไหร่ เขาเหมาะสมกับที่เขาเหนื่อยไหมแล้วเขาควรจะได้รับคำพูดแบบไหน นี่ก่อนจะถ่ายคลิปนี้บอกเลยว่าร้องไห้ครับ ใช่ไหม ร้องไห้ใช่ไหมเพราะอะไรเงยหน้าดูดิ เพราะน้อยใจ <laughs> เนี่ยจี้ใจก็จะร้องไห้ ร้องไห้เพราะน้อยใจจะได้รู้ที่ป้าดึงเข้ามาอย่างนี้เพราะอะไรรู้ไหม เหมือนที่ก็ไปทำเนี่ยถ้าก็ไม่รู้ใจคนเนี่ยแล้วก็ไปใช้คำพูดเนี่ยเขาก็จะเสียใจใช่ไหม <laughs> เสียใจเสียใจไหม โอ้โหเสียใจโอ้โหเอาเดี๋ยวไปติดตามชมคลิป ของเด็ก13ปี นะย่าง14ปี ทำงานวันนี้ไหนยกมือนี้เงยหน้าบ๊ายบายบ๊ายบายพร้อมกับความเสียใจนะจะได้รู้ว่าอะไรเป็นอะไรเอายกมือโป้ เยี่ยม ลูกชายคนโต
ตอนนี้ตาทันกำลัง ตัดไม้อยู่โรงเรียนโลซานะครับ ต้นฉำฉา ใกล้แล้วนะครับใกล้จะออกมาแล้ว เสร็จแล้วนะครับตอนนี้ ตาชันตัดต้น น้ำชาต้นที่2นะครับ มีอยู่3กิ่งนะครับ
ไปเอาครับแล้วก็จับจ่อๆครับเพราะว่ามันเคยเป็นกันแล้ว
หักแล้วนะครับ
ได้จะไปเบิ่งดูครับดูปัดป้ายเปลี่ยนแบบนั้นนี่ว่าเลย โอ้ เอียงเอียงอยู่มี
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ง่ายว่า ย่านอยู่ง่ายหลายเทื่อเสียค่าค่ายหลายเทื่อตรงนี้
พี่เกียรติเป็นคนขับนะครับ นี่กำลังตัด
โอ้ดังแท้ปัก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 
สับไม้ใส่รถหกล้อนะครับ
ผมปวดเอาว่าละนะ ตามจะ อ้วนห่วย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 ออกไปปกติมันบ่เป็นจังซี่รถอ่ะ
นี้กำลังขึ้นไปนะครับ โอ้
เดี๋ยวไป
กำลังจะเอาไปไว้ตรงนั้นนะครับ
ไปจะลงรถไปโค้แรงนะ
ตรงนั้น นะครับในกองรวมกันนะครับ
ตีกัน นี่บอกคบขาแล้วบอกตีกันนี่นะ
โอ้ ไปแล้ว
ไปเจ้าดอกไอ้เจ๊งเราอยากไป
แล้วเราก็จะเอามาลงตรงนั้นนะครับแล้วก็สับ
ตอนบอกอย่างมันขาตันดีๆสวน
เป็นกิ่งเล็กๆแล้วก็ขึ้นหกล้อนะครับ
โอ้ขาตันทานกินแล้วตอนมันนึงเนี่ย เอาแต่ขันน้ำมันเข้าอ่านพวกเนี่ยเด้อได้แรงแท้เด้อ นี่อยู่แอวนี่มันปีโป้เด้อพี่
นี่ลงมาแล้ว
เห็นพวกขึ้นถึงเรียกได้สิ ตีมันเห็นมันตีมันโทรหาน้องมันน้องมันกำลังขับไปโก้เสียงานอยู่ มันไปตั้งแต่มันหน่วยนับพี่แทบประทันกูเลย แต่นางนั้นโดนโบจิมันมา บาสิแม่น
กิ่งมันยาวมากนะครับ
มันจะไปมันเอาเก่งนะครูมันก็ย่านแล้วนะจะไปเห็นมันปล่อยมันตัดเตี้ย ออดได้ไหมออดได้ไหมออด
ตัดตอแล้วนะครับ ตอนนี้ เรากำลังตัดตอมัน ได้แล้ว ใกล้จะขาดแล้วนะครับ เริ่มกระดกแล้วนะครับ นี่ ใกล้แล้วนะครับใกล้จะขาดแล้ว ขาดแล้วนะครับ
รับแล้วบ่ ตาสวยเอ็มร้อยวันนี้ลงมาเอาแม่ที่เลี้ยงข้าวเลี้ยงไม่ลุง
ลงแล้ว เสร็จงานเอาต้นไม้ลงนะครับเหลือแต่งานเอา ไม้ขึ้นรถนะครับ ครับนี้เรากำลังเดินทางกับ ร้านเรานะครับ เพิ่งไปตัดไม้อยู่โรงเรียนโรสาเสร็จนะครับ วันนี้ทอยไม้ได้3เที่ยวนะครับเที่ยวที่3เราจะมา ยกดำกันนะครับ เอาขึ้นแล้วนะครับนี่ ขึ้นแล้ว เอาขึ้นได้สุดนะครับ ไม้จะไหลออกมาอย่างนี้นะครับ ดำหมดแล้วนะครับ <coughs> นี่ หมดแล้ว
หนองคายเจริญจักรกล